ทีม B รถรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะ ผมมีภารกิจ ที่ให้พวกคุณทำยังไงก็ได้ ให้ลูกค้าได้รู้ว่ารถรุ่นใหม่มีดียังไง จัดไปครับ
รับทราบ
Mission start.
สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force นะคะก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แปด speed พี่ติ๋มลองแล้วเป็นไงบ้างคะ
อ่าพอเป็น สองจุดสอง เนี่ยเออเครื่องมันจะพุ่งกว่าเร่งเร่งดีกว่าเนี่ยมันจะนิ่มกว่า ระบบอะไรมันดีกว่าหมดเลย
พี่ติ๋มขับเครื่องยนต์ตัวนี้แล้วต่างจากรุ่นก่อนยังไงบ้างคะ
พอดีใช้รุ่นเก่าอยู่ หนึ่งจุดเก้า ขับตัวโน้นเกียร์ธรรมดาพอมาใช้ สองจุดสอง ก็รู้สึกว่ามันจะพุ่งกว่า เครื่องมันจะนิ่มกว่ามันจะขับไวกว่า สองจุดสอง พี่ลองแล้วแรงจริง
เดี๋ยวนี้มาลอง รถรุ่น isuzu รุ่นใหม่ล่าสุดพวงมาลัยไฟฟ้าไปลองกันครับ
ปกติโกไข่ใช้เครื่องยนต์อะไรอยู่นะคะแล้วตอนนี้พอได้ลองตัวนี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
คันแรกผมใช้ หนึ่งจุดเก้า มาลองขับคันนี้รู้สึกว่าแรงดีกว่าครับพวงมาลัยไฟฟ้านี่รู้สึกว่า เบาดีครับลองแล้วยักเปลี่ยนรถจังเลย
พอเราอยู่บนถนนบนรถจริงๆเจอสถานการณ์จริงจะเห็นว่าจะมีรถด้านหน้าด้านข้างด้านหลังดังนั้นพี่โบอยากให้โกไข่ได้ลองระบบเบรกดูค่ะว่าว่าระบบเบรกเป็นไงบ้างค่ะ
ระบบเบรกใช้ได้ครับ
นี่
นิ่มเหนียวนึบ ครับปลอดภัยครับ
The one and only
หนึ่งเดียวเท่านั้นต้องปิกอัพ isuzu
เบาะก็รับตัวดีเนาะ
เอ่อพี่แต้วคะสำหรับภายในพี่แต้วรู้สึกยังไงบ้างชอบไหมคะ
ภายในดูหรูขึ้นเยอะเลยเนาะ ดูดูดูแบบ อลังการนิดนึง
สำหรับตัวความพิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะพี่แต้วที่พวงมาลัยตัวนี้เรามาพร้อมระบบ Paddle Shift นะคะเราสามารถนะคะบวกลดทดเกียร์ในพวงมาลัยได้เลย
อืมน้องโบมันให้มาเหมือน MU-X เลยนะ ทั้งๆที่เป็นสี่ประตู
สำหรับความพิเศษของรุ่นนี้เพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างค่ะพี่แต้วเพราะรุ่นนี้เป็นตัวท็อปในรุ่นเกรด M ของเราเราจะได้กล้องสามมิตินะคะซึ่งมุมมองมันจะได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาไม่ว่าพี่แต้วจะมองต่ำมองสูงมองใต้ท้องรถอันนี้จะมีโชว์ให้เห็นเลยซึ่งมันก็ช่วยเสริมเรื่องความปลอดภัยให้เราด้วยนะคะพี่แต้วขับมาสักระยะหนึ่งแล้วความรู้สึกของพี่แต้วเป็นไงบ้างคะ นิ่ม
นิ่มเหมือนเหมือนรถ
นิ่มขึ้นเยอะ
เหมือนรถเจ็ดที่นั่งเลย ไม่เหมือนสี่ประตูสมัยก่อนนะสี่ประตูสมัยก่อนจะแบบว่ากระเทือนหน่อยแต่อันนี้รู้สึกว่านิ่ม นิ่มเหมือนรถเจ็ดที่นั่งอ่ะ
isuzu สองพันยี่สิบหกเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ่าผมดูทรงสวยครับ บึกบึนแข็งแรงน่าใช้ครับ
พี่ประทับใจในอะไรใน isuzu ครับพี่
อ่าประหยัดน้ำมันครับแล้วก็ผมใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วครับก็เลยไว้ใจ isuzu
แฟนพันธุ์แท้ครับผม
โฉมใหม่ถูกใจผมเลยครับ
ค่ะลองแล้วชอบเครื่อง สองจุดสอง มากค่ะ
ดีไซน์ใหม่ทันสมัยลูกค้าถูกใจมากครับ
ที่สุดแทนคำขอบคุณ Max Force Big Tank ขอบคุณจากใจพิเศษลูกค้าเก่า isuzu ลุ้นรับส่วนลดรวมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยล้านบาทภายในสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ
ลูกค้าทดลองขับแล้วชอบมาก แล้วคุณล่ะ พร้อมสัมผัสด้วยตัวเองแล้วหรือยัง สำหรับท่านไหนที่สนใจทดลองขับ มาเลย ที่อีซูซุระนองครับ